มานะครับตัวนี้เรามา test เป็นหุ่นฟางเปิดก่อนเลยไปลุยนะครับสามสิบวิแล้วกันนะ เป็นสาย Critical นะครับอยู่เซิร์ฟเวอร์ Nemesis นะตัวนี้นะ Critical Nemesis นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตามโลกพอสมควรนะใครที่หาอยู่นะครับไอ้ถูกๆก็บอกได้แล้วกันนะครับตัวนี้ก็โอเคอยู่นะ เป็นประมาณของขาวแล้วกันเนาะ นี่นะเดี๋ยวเปิดให้ดูย่อยๆก่อนนะครับเป็น full ของขาวนะครับ เนาะเดี๋ยวไปเจาะลึก detail กันอีกทีนะครับเรื่องกงเรื่องการ์ดเรื่องอาวุธเงานะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ ดี บี เอส หุ่นฟางเนาะ สวัสดีครับไอบิดมีอะไรจะมาบอกตอนนี้มีลงขายในเพจด้วยนะครับก็เป็น ไอ ดี ของทางบ้านที่ฝากมาเป็น ไอ ดี ที่ราคาไม่แรงนะครับของทั่วไปสำหรับสายงบน้อยสายประหยัดนะครับส่วนช่อง YouTube ก็ยังคงทำคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับฝากไปติดตามที่เพจด้วยนะ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ ibeat V ทู นะครับวันนี้มี ไอ ดี มาฝากขายเป็น ไอ ดี Sniper Server Nemesis นะครับตัวนี้ก็เป็น full ของขาวเนาะเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเจาะลึกกันดีกว่านะครับตัวนี้นะครับ base level อยู่ที่หกสิบสี่นะครับตอนนี้ตามโลกเยอะพอสมควรนะครับใครที่หา ไอ ดี ก็รีบๆหน่อยนะครับเนาะมันตามโลกเยอะนะครับ job อยู่ที่ยี่สิบสามนะครับส่วน status ยืนเมืองเนี่ยค่า DEX อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะครับ luck หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเนาะเลือดอยู่ที่ แปดหมื่น นะครับ พี ที เค ยืนเมืองประมาณ หมื่นหนึ่ง พอดีนะ ส่วนค่า status ขั้นสูงนะครับค่า cri เนี่ยอยู่ราวๆประมาณร้อยนะครับโอเคอยู่นะ ร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ Final เอส พี ดี นะครับยืนเมืองนะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยนะครับเจ็ดสิบ ห้าร้อยแปดสิบสองเนาะห้าร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบประมาณนี้นะครับโอเคอยู่นะ ส่วนเอ่อ Final P Damage Bonus อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นะมามาต่อทางด้านของสวมใส่นะครับตัวนี้ก็มีธนูฟ้าบวกห้าไว้ให้นะครับประมาณนี้เนาะค่า refi ก็เยอะกว่านะครับถ้าชอบเอ่อสายฟ้าก็สามารถยกได้หรือจะใส่ full บวกแปดเอ้ย full แปดชิ้นแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะเราไปดูธนูกันเลยนะครับตัวนี้เนี่ยปรับแต่งสองขีดแล้วนะครับทางด้านธนูนะแล้วก็ที่เหลือก็น่าจะขายเป็นทางด้านชุดเกราะสองชิ้นประมาณนี้นะครับเนาะก็ไปปรับแต่งให้มันเป็น เอ่อสองชิ้นทั้งหมดมันก็จะแรงขึ้นอีกนะครับส่วนธนูตอนนี้ใส่เป็นขาวนะครับบวกหกเนาะอัปเกรดร้อยเดียวนะครับออฟแมวสามสามห้าการ์ดก็เป็นอนุบิสสามใบรวดนะครับ ทางด้านของทาริสตัวนี้ก็ใส่เป็นสี่สิบ สองขีดเนาะก็อย่างที่บอกนะครับอัปเกรดยี่สิบห้าบวกหกออฟแมวเป็นมอลล็อกนะครับสามสี่ห้า การ์ดตีเร็ว ประดับอัปเกรดยี่สิบห้าเช่นกันนะครับบวกหกเนาะออฟแมวเป็นมอลล็อกนะครับ การ์ดก็ยิงเร็วหกสิบ ตัวนี้ก็อัปเกรดยี่สิบห้านะครับบวกหกเช่นกันออฟก็เป็นมอลล็อกตัวนี้เป็นประดับเป็นออฟมอลล็อกเลยนะครับน่าเสียดายนะต่อมานะครับทางด้านของชุดเกราะกันบ้างก็นี่ฮะอัปเกรดนิดเดียวนะครับสิบบวกสี่แล้วก็ออฟไม่มีการ์ดไม่มีเลยนะครับทางด้านมัฟก็เช่นกันนะอัปเกรดสิบนะครับสิบ สิบเอ็ดเนาะบวกสี่ออฟแมวมีนิดเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับทางด้านชุดเกราะนะบวกห้านะครับอัปเกรดห้าสิบมีแค่รองเท้าที่ปลด awake เนาะต่อมา headgear กันบ้างนะครับ มาดุกหนึ่งใบนะครับ มาดุกสองใบ มาดุกสามใบ ก็สรุปได้ว่านะครับ ตัวนี้มีแค่การ์ดอาวุธนะครับอนุบิสสามใบกับมาดุกสามใบเพียงเท่านั้นนะครับ ก็จะขาดทางด้านของการอัปเกรดเนาะแล้วก็ทางด้านออฟแมวนะครับ ส่วนธนูฟ้าก็อย่างที่บอกจะไปโยกก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้ ต่อมาทางด้านอาวุธเงากันบ้างนะครับ ตัวนี้อาวุธเงาเลเวลสามนะครับ ประมาณนี้เนาะการอัพ skill นะครับ เอส พี ดี ก็ไปอัพต่อได้นะเขายังไม่อัพเลยนะครับ ต่อมาปลุกพลังนะครับนี่อัปเกรดขั้นสามนะครับแน่นอนนะเพราะอัปเกรดพอสมควรส่วนเอ่อออฟแมวไม่น่าจะมีนะครับรีไฟก็น่าจะขั้นหนึ่งนะเพราะว่าบวกหกประดับกับอาวุธประมาณนี้ครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็มีกัตชอปเปอร์ไปให้ตัวเดียวนะประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่อง life เนาะตัวนี้ขุดแร่เจ็ดนะครับตกปลาหกเก็บเกี่ยวห้าหลอมห้านะครับปรุงอาหารหนึ่งสัตว์เลี้ยงหนึ่งประมาณนี้ครับ ต่อมาผมจะพามาดูเอ่อของในคลังนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะตัวนี้นะ ของนิดหน่อยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ มีพวกกงพวกการ์ดอะไรพวกนี้นะครับ วาดอนก็มีนะ รีเควียมนะครับ การ์ดซอมบี้อะไรพวกนี้ก็ ลองไปเสียบๆดูนะครับ ทางด้านชุดเกราะนะ แล้วก็ของทำอาวุธเงามีประมาณนี้ครับนิดหน่อยนะ ก็สำหรับตัวนี้นะครับผมได้ไปวิ่งดูการส่งกิฟต์ เอ พี ซี มาแล้วนะครับ ตัวนี้ส่งแค่สเก็ตบอร์ดกับคาฟานะครับ ที่เหลือก็ไปส่งต่อกันได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ทางด้านของ Kingdom Pass เนาะตัวนี้ก็ยังไม่ได้ปลดนะครับคาฟ้า วี ไอ พี นะครับ ก็ยังไม่ได้ปลดเช่นกันนะครับ ส่วนเงินในตลาดเราไปดูตลาดกันบ้างนะครับ มีเพชรอยู่ประมาณแสนหกนะ เงินประมาณ สิบเอ็ด เอ็ม ประมาณนี้ครับ ของที่ขาย ประมาณนี้เนาะ ส่วนการ test บอสผมก็ไม่น่าจะ test แล้วกันนะครับ เพราะว่า ไอ ดี พวกนี้เนี่ยมันตามโลกแล้วนะครับ test บอสไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ อันนี้พุ่งตรงนะ test แค่หุ่นฟางก็พอนะครับ อย่างที่ต้นคลิปเนาะ ราคาเจ้าของเขาตั้งไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ก็เอ่อแล้วแต่ดุลยพินิจแล้วกันนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทคุ้มไหมก็แล้วแต่ตัวท่านนะครับ มีธนูฟ้าบวกห้าให้ แล้วก็การ์ดอาวุธการ์ดประดับ เอ้ยการ์ดอาวุธการ์ด headgear นะครับ ครบเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้ Nemesis หนึ่งพันสองร้อย บาท สนใจก็ติดต่อมาได้ที่เพจนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไอบิดมีอะไรจะมาบอก ตอนนี้มีลงขายในเพจด้วยนะครับ ก็เป็น ไอ ดี ของทางบ้านที่ฝากมา เป็น ไอ ดี ที่ราคาไม่แรงนะครับ ของทั่วไปสำหรับสายงบน้อยสายประหยัดนะครับ ส่วนช่อง YouTube ก็ยังคงทำคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากไปติดตามที่เพจด้วยนะ